สวัสดีสมาชิกทุกท่าน วันนี้ฤกษ์ดีมี ส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าจากสุรินทร์ คันนี้ ใช้เงินออกรถ เพียง 130,000 บาทนะครับ ลูกค้าจากสุรินทร์ ดำเนินการ อาทิตย์ที่2ครับรับรถครับ วันนี้รับรถพรุ่งนี้เข้าโอนที่ขนส่งนะครับจากสุรินทร์ ทางร้านเช็คสภาพรถให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับ ฟรีแบตเตอรี่ใหม่2ลูกเช็คระบบเบรกระบบไฟเช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึม นะครับ เตรียมพร้อมให้ลูกค้าวันนี้ฤกษ์ดี ออกรถ 9:09 น.นะครับ ค้าขายร่ำรวยครับธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับลูกค้าที่เอารถไปใช้ ก็ ให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ ลูกค้าที่สนใจ ที่จะเข้าชมรถที่เต็นท์ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ มากกว่า50คันนะครับผม โทรสอบถามได้ที่ 0908588220 093325 446 เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ ฝาก ท่านกดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทีมงานช่างทุกๆคนนะครับ เดินทางแล้วครับลูกค้า คันนี้ไป จังหวัดสุรินทร์ครับ